สวัสดีครับ เอฟ ซี ผมผมมึงจะได้ซีวี โอ้มางานเห็นงานแรกคลิปบ่ครับ
เออเนี่ยคนนี้ทำงานแหลกคลิปถ้าไม่เห็นก็จะไปถ่ายคลิปน้ำเด้ ถ้าไม่เห็นก็จะไปถ่ายคลิปน้ำเด้คนนี้ต้องทำงานแหลกคลิปเลย
หัวหน้า เข้าใจกรรมการยังไม่เหนื่อยจริงวะ
เหนื่อยไหมฮะพี่เหนื่อยไหม
นะครับ
โอ้โอ้ยยังเพิ่งกินโอ้โอ้เพิ่งกินเขาแล้วครับผมเพิ่นบอกว่าให้ไปทายเพิ่น
โอ้ โอ้เพิ่นกินข้าวครับ
เออนี่ครับผม ใครใครไม่เคยเห็นลุงพลพักนะครับผมมาเบิ่งก่อนด้วยครับคนนั่งกิน
กินก๋วยเตี๋ยวนะครับนะกินข้าว
ทายแต่ย่ามขอเฮ็ดงานหลายอายคน
โอ้
อืม
อายคนมา
ยังก่อนคนไหน
อย่าทายแต่ย่างข่อยงานอะไรอายคนมาสั่นย่างข่อยกินกับมาทายเพิ่น
อืม
กินกระทายเพิ่นแน่
แน่เพิ่นว่า
อ๋อโอเคครับ
เอาแล้วมีคนมาจะอยากกินน้ำแล้วลุงโอ้ประมาณมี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 แต่อยากกินด้วยแล้วมีมีตัวมากดดันแล้วสองตัวเลย
ใครที่ไม่เคยเห็นลุงพักกิน
เดี๋ยว
เอา
ข้าวนะเอฟซี
เอาหน้านิกกี้ไปแล้วบาทเท่านี้
เอาผู้ใดบ่เห็นลุงพลกินข้าวเด้อมาเบิ่งเอาเด้อ
กี้ก็อยากมากินด้วยครับ
ต้นคลิปก็เป็นพี่ผู้ใดบ่เคยเห็นพี่นาทีเฮ็ดงาน
แม่น
เออ
สุดยอด
เอ้า
เอานิกกี้ นิกกี้นิกกี้แนมแล้ว
ไม่ได้นะมาบ่เอาเมื่อกี้เรากินข้าวไม่ยังเนี่ย
นิกกี้เจ้า
มีเนื้อมียังให้มากินบ่
ฮะ บ่มี
กินกับยังให้มากินเนี่ย
กินกับไอ้ตำบักหุ่งแล้วก็ก้อยหอย
อืม
แล้วก็อ้อมหอย
เดี๋ยวอ้อมหอย
มันบ่กินได้อย่างอื่นเลยบ่เนี่ย
อืม
จะกินแต่เนื้อบ่ครับ สงสัยต้องรอพี่โอ้ไปหาซื้อเนื้อให้
นิกกี้เอา
กินแต่เนื้อมันสั่ง
โอ้ ขอ กินกับลุงนะ
อันนี้กินลูกชิ้นมาได้นี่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 บลูกชิ้นนะได้ปะลูกชิ้น
เป็นลูก
เอา
อันนั้นแม่ลูกแม่ลูกสี่
กดดัน
กดดันกดดันเนี่ยมานั่งแนมหนา นะครับมาเบิ่งเอาเด้อ
นี่บ่มีนี่กี้มันไม่ยังเลย
นี่จะพักแล้วนิกกี้
สะพักกินมาได้เท่าไหร่
มานิกกี้มา
ไปแล้ว
แดงเบิ้งแล้วกูตัวนี้สูง
เอาละเอาเพื่อนเอาข้างในเลยครับผม
ว่า
ไม่ใช่
สูงขนาด
แอซิดแอซิดบ่แม่นข่อย
แล้วก็กระเบื้องแตกนะลูกเออไม่ใช่
หัวนี่หัวนี่หัวนี่
งานเขา
เอาพี่
เปลี่ยนแล้วบ่
ครบแปด
เอาข้าใบโตนี่แล้วใส่แบบ
ยังยัง
บอ
จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนหรอ
เมื่อกี้ก็ไปดูลุงกินข้าวดูไปดูลุงพัก
เออเปลี่ยนแล้วตัดนี่ ซิอันนี้ตัดฟรีเกียร์แตกอันนี้ตัด
ลุงก็มาดูพี่นาทีทำงาน
แตกเกียร์มันก็แตกเลย แตกที่กันตัวใดดีกว่ากัน ตัวมากับมันตัวนี้ไม่ได้ลองอยู่
ผมนะครับผมครับ
ตัวนี้ไม่ได้ลอง
เป็นอย่างตัดมันบ่แม่นที่ใบตัดดอกครับมันอยู่ที่ลำคนตัดคม
เร็วเร็วเร็ว พาไปทำงานแล้วเร็วทำงาน
ไม่
โน่นข้างหลังข้างหลังโน่น
อ่ะ
ที่ลอง ตัวนี้ไม่ได้ลองลองอยู่ตัวนี้
โอ้
เปลี่ยนออกกันแล้วบ่ครับ เปลี่ยนออกขึ้นหยัง
นะ
เปลี่ยนออกขึ้นหยังก็ใส่เลย
เอาตัวไม้ตัดก่อน
เกียร์มาตัดก่อน
พอแล้วครับ ยังไม่ต้องปิดพี่สนอย่าปิดอย่าปิด มันต้องเทออกมาให้มันหมุนออกมาครับ
ยัง
ให้มันหมุนออกมาเลย
ใช้นี่ต่อก่อนตัวไอ้ตัว
เหยียบให้แน่นด้วยครับโยกก่อนโยกพวงมาลัยให้ให้มันหลุดออกมันนึงมันอยู่ จับมันมันด้วยครับ
เอายัง
เออ ไม่ใช่โยกให้มันได้เหยียบนี่ก่อน
เอาเพิ่นตัดก่อนเพิ่นตัดก่อน เพิ่นตัดก่อน
โอ้ ถ้าการเหตุการณ์งานเอาดูดู มันทางผุดมันถือควันปุ๊บ
ไม่ใช่เล่นแล้วเนี่ย
ถอดปากนะ
น้ำยัง น้ำดื่มบ่
มันต้องเอาแนวแนวยาวเข้า ครับใช่ ดับเครื่องครับ
มันได้อยู่บ่
ดับเลยครับ
เราต้องเอาแนวนี้เข้า
ใช่ใช่เป็นงาน
เดี๋ยวทายอยู่นี่
ได้ยินบางกล้องคน น้ำกระดิ่งโดนเฮ็ดรถ
ส่วนสองคนนี้ไม่มีงานทำนะครับมานั่งเล่น นี่ครับ โอ้ยน้ำกระเด็น
ธรรมดาละที่ก็มันบุญอยู่
เออแบบนั้นนะถึงแล้วที่เขาเฮ็ดน่ะนะ เอาโหลดนู่นแมนเฮ้าดอก สีมาหาเจ้าของเนาะเราต้องไปอยู่ทั้งพูน เห็นบ่ที่ทางล่มมันนะ
โอ้ย ก็ซักไปแล้วเรียบร้อย
นะครับ ตอนนี้เร่งงานนะครับส่วนด้านนู้นก็จะเป็นงานสวน งานปลูกหญ้านะครับในงานปลูกหญ้าก็ เสร็จแล้วนะครับเหลือแต่เร่งน้ำให้เกิดความชุ่มชื้น ป้าก็มาดูหน้างาน นะครับมาดูหญ้ามาดูตำแหน่งขั้นบันได นะครับ ฝั่งงานด้านนู้นนะครับ ก็มาดูงาน มาเช็คงานลุงก็กินข้าวแล้วเมื่อกี้นี้ทุกคนก็กินข้าวแล้วก็ ลุยงานกันต่อนะครับเนาะส่วนลุงก็เร่งปูกระเบื้อง แล้วช่างตั้ม
เดี๋ยวน้ำให้นะ เดี๋ยวน้ำให้นะ
บ้านว่าง โอ้ย ให้ดูลุงไปก่อน
ไปบุญตัวตัวนี้มันเข่าเครื่องมันกินไหม
มาส่งมาหาคนอยู่แล้ว
เออแต่ขี่ไกลๆก็เออมาอยู่ข้างหลังเธอตัว แก
เก่งกว่าเรา ก็มาอยู่ทางนี้ตัว ไปอยู่ให้คุณเขาหาเจ้าของเขาอยู่ฝั่งนี้
มันก็เข่าเครื่องตัว
ไปเขาเนี่ยมันถือใบมีด
ไฟมันก็ช็อตตัว ถือใช้ใบมีดใช่ไหม
มันมาถือมันถือใบมีดเว้ย เขาไม่ได้ถือเข้าเครื่องเออนั่นละ
ใส่เกียร์หัว
ไม่มีตัวเจาะ พอกันพอกัน เอาเตะตุ๊เปะไปแล้วปุ่นอ่ะ โอ้ยถึกขากล้องไปไว้แล้วป่ะนี่ แม่ปุ่นอ่ะ
เหตุงานสำนีแต่จมหน้าจมหลัง
อีพอ อีพออีพออีพออีแม่เบิ้งเบิ้งแขนข่อยเละตุ๊เปะปุ่นอ่ะข่อยอวด
อืม
เอฟ ซี
ก็นี่แหละเหตุงานก็ยังว่า
นั่นล่ะเขาจะมาเฮ็ดงานน่ะอื้อเขาจะมาย่อง
เออ นี่คือเหตุงาน
เออเบิ้งเด้อข่อยเฮ็ดงานอยู่เด้อ เอฟ ซี เด้อ
ถ้าเจ้าบ่เลิกนะมันบ่ได้เฮ็ดถ้าเจ้าเลิกสิจังว่าให้ผู้เฮ็ดงาน
ใช่ละป้าไปใช่ละ
พูน
พูดเราไปปูหญ้าพุ่น
ไปสร้างภาพต้องคุณอีกแล้ว
โอเคนะเอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
โอ้เขาอุตส่าห์